มึงบอกกูมาดิใครกระทืบมึง
ผมจำหน้ามันชัดๆไม่ได้ลูกพี่
เฮ้ย
แต่ที่แน่ๆมันใส่รองเท้าแตะคู่หนึ่งพี่
ไอ้คู่ที่มึงว่าเนี่ยมันเป็นพันยังไง
รองเท้ามันดูเท่ลายโคตรเด่น ดูดีมาก
เฮ้ย ใครทำน้องกูวะ
เฮ้ยนั่นไงพี่รองเท้าที่บอก
ไอ้เป็ดเนี่ยเหรอ ตัดแม่ง มึงใช่ไหมที่พาพวกมาตีน้องกูอะ
กูเนี่ยนะ
ไม่พูดต่อไม่พูดต่อ
กูเนี่ยนะ
จะอ้างหรอมึงจะอ้างหรอมึงอ้างทำไม สัตว์
มันสยามเกินไปแล้วนะเว้ย
มึงหยามเหรอมึงหยามกูเหรอ
มันจะมากก็เสียกูเกินไปแล้วนะ อย่าไปยอมมันพี่สำมึกเนี่ยกระจอก
มันไม่ยอม
กูไม่ยอม
มึงไม่ยอมเหรอมึงไม่ยอมเหรอ
มันบ่มีแห้งหรอกพี่
มึงไม่
สู้เขาพี่ เฮ้ย
เฮ้ยหยุด กามกูจะเคลื่อนอยู่แล้วมึงจะลุกขึ้นไปให้มันต่อยกูทำเหี้ยอะไรล่ะมึงก็ต่อยกูไม่พักเลย เงียบปากบ้างมึงมารักอะไรกูตอนนี้ล่ะห้าขวดที่แล้วทำไมมึงไม่รัก
เก็บก่อนเว้ย เดี๋ยวมันล่อกู
แล้วนี่กูไปทำอะไรให้มึง
มึงใช่ไหมสรุปเนี่ยที่มึงทำลูกน้องกูเนี่ย
ใครไปทำลูกน้องมึง มึงเห็นแล้วว่ากูทำอ่ะ
ไม่เห็น
เออแล้วมึงรู้ได้ไงว่ากูทำ
ก็มึงใส่รองเท้าอย่างที่ลูกน้องกูว่านี่ไง
มึงไม่แหกตาดูล่ะ ว่าเขาใส่รองเท้า Rubber Sole กันทั้งร้านอ่ะ
แล้วมึงบอกมันได้ไง
ก็นึกว่าใช่
ไอ้ตาเอ้ย ไอ้เวรตีมันจะเป็นโคม่าอยู่แล้วเพิ่งมาบอก
นักเลงมั่วซั่วมึงอะตีมั่วตีซั่วไม่ฟังเลยจะพูดจะพูดต่อยจะพูดจะพูดต่อย
แล้วทำไมทุกคนต้องใส่รองเท้า Rubber Sole วะ
เพราะรองเท้า Rubber Sole โคตรอึด ทึกทน สวมใส่สบาย ลุยได้ทุกสถานการณ์
มันก็แค่รองเท้าทั่วไปปะวะ
แบรนด์ Rubber Sole ไม่ใช่แค่รองเท้าทั่วไป แต่เป็นรองเท้าที่ผลิตจากวัสดุรีไซเคิล เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ใส่แล้วดูดี รักโลก นี่มันรองเท้าพระเอกชัดๆ ความเท่ต้องยกให้รองเท้า Rubber Sole รุ่น Combine โคตรอึด ถึกทน สวมใส่สบาย ลุยได้ทุกสถานการณ์ แถมมีให้เลือกมากถึง หก สี แตกต่างไม่เหมือนใคร รักโลกเป็นรองเท้ารีไซเคิล พื้นรองเท้าทำมาจากรองเท้าเก่าที่นำมาบด ส่วนหูรองเท้าผลิตมาจากสายน้ำเกลือ ผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อ คุ้มค่า คุ้มราคากับรองเท้า Rubber Sole รุ่น Combine พร้อมพร้อมเอาเอารองเท้ามา นุ่มใส่สบายนะครับผมแถมยังเท่อีกต่างหาก ซื้อได้ที่ Lotus Big C และก็ช่องทางออนไลน์นะครับผม อะไร
เสร็จแล้วเนี่ย
กูให้มึงใส่ในชาติ
ก็เป็นของกูแล้วไง
กูให้มึงใส่หมายความว่ากูให้แล้วเหรอ
โอเคถ้าถ้ามันดีขนาดนี้กูไปซื้อเองก็ได้ที่โลตัสอ่ะมึงย่างกับกูเรื่องแค่นี้ก็เรื่องของมึงอะ